ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจออีกครั้งสำหรับเกม Minecraft นะฮะก็วันนี้จะมาสร้างบ้านหินนะครับผมอย่างที่เห็น ก็เป็นบ้าน หินแบบเล็กๆนะครับหลังเล็กๆแล้วก็เรียบง่ายเรียบง่าย นะฮะ ประมาณนี้ ก็ข้างในตัวบ้านนะครับ ชั้นหนึ่งนะฮะ ก็จะมีห้องนะครับผมแล้วก็มีมุมเล็กๆนะฮะตรงนี้นิดหนึ่ง แล้วก็ขึ้นชั้นสองเป็นบันไดแยกขึ้นไปนะครับอยู่นอกบ้าน เราก็เดินขึ้นไปนะฮะแล้วก็ชั้นสองจะมีเป็นทางอย่างนี้แล้วก็มีที่เป็นมุมเล็กๆนะครับไว้วางของได้ แล้วก็มีระเบียงข้างนอกนะครับผมก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างเลยดีกว่าครับ ก็เราจะมาเริ่มจากฐานตัวบ้านก่อนนะครับผม ระวางเสาครับผมฐานตัวเสาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผมก็คือทางเข้าอยู่ตรงนี้นะเราเดินเข้าเข้าตัวบ้านทางนี้นะครับผมแล้วก็วาง บล็อกไปนะฮะตรงนี้เว้นห่างกันสามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม วางบล็อกแล้วก็หนึ่ง สอง สามนะครับ แนวยาวตรงนี้ห่างกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบล็อกนะครับ เราก็จะวางให้เสาในรูปอย่างนี้นะครับสำหรับเวลาเราสร้างบ้านเดินเข้าทางนี้นะฮะ ต่อมาครับผมเราก็วางบล็อกตรงนี้นะฮะไอ้บล็อกเสาที่ติดกับประตูเนี่ยวางไปสามครั้งครับผมหนึ่ง สอง สามนะฮะหนึ่ง สอง สามส่วนที่เหลือเนี่ยวางไปเจ็ดครั้งครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทุกเสาเลยฮะ พอได้เป็นเสาขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็มาที่ชั้นที่สี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะตรงนี้แล้วก็วางต่อกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นวงอย่างนี้นะครับแล้วก็ชั้นที่เจ็ดด้วยฮะชั้นสุดท้ายนะครับวางต่อกันเลยฮะ จะออกเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาที่หน้าบ้านนะครับผมแล้วก็มาที่เสาตรงนี้นะครับตัวซ้าย นับมาสามช่องครับผมหนึ่ง สอง สามนะฮะแล้วก็วางต่อขึ้นไปนะครับ ถึงชั้นนี้ ให้มันเท่ากันนะครับแล้วก็วางเชื่อมต่อกันเลยฮะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะโค้งอย่างนี้นะครับเป็นตัว L นะครับ หลังจากนั้นเราก็หยิบบล็อก Stone Brick ขึ้นมานะฮะแล้วก็ปูชั้นสองเลยฮะ พอชั้นสองเสร็จนะครับผมแล้วก็มาที่หลังบ้านนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็นับมาบล็อกที่ห้าครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้นะฮะ วางขึ้นไปฮะ จากข้างล่างด้วยนะครับ พอได้เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็ หยิบสโตนขึ้นมาแล้วก็วางไปตามนี้เลยฮะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม ตรงที่เราเว้นไว้ก็คือตรงที่จะวางหน้าต่างกับประตูนั่นเองนะครับ ก็วางไปเลยฮะ คลิปที่แล้วมีคนมาเตือนนะครับว่า อ่า อะไรนะ <laughs> วาง วางหน้าต่างผิดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็มีอะไรก็ช่วยๆกันเตือนนะครับ โอเค ก็ วางหน้าต่างไปเลยฮะ พอทำเสร็จจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม ซับชั้นสอง จากนั้นเราหยิบบันไดขึ้นมาครับผม เราจะมาสร้างบันไดขึ้นชั้นสองกันนะฮะ ก็ หยิบบันไดขึ้นมาแล้วก็วางตรงนี้เสาที่มันติดกับประตูนะครับผม แล้วก็วางต่อขึ้นมาเรื่อยๆเลยฮะ นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมาชนกับตรงนี้พอดีนะครับ เราก็วางบล็อกไป อย่างนี้นะฮะ ทีนี้ก็จะมีบันไดขึ้นมาได้นะฮะ แต่ว่ามันอาจจะเดินแล้วอาจจะตกก็ได้ใช่ไหมฮะ เราก็หยิบบล็อกนี้ขึ้นมา แล้วก็วางต่อขึ้นมา กันไม่ให้เวลาขึ้นแล้วเราเดินตกนะครับ วางแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ด้วย โอเค ก็ส่วนที่เราเว้นไว้ก็จะเหมือนเดิมฮะ วางกระจกนั่นเองนะครับ จากนั้นกลับมาที่ชั้นหนึ่งครับผม แล้วก็วางหินนะครับ ในลักษณะเหมือนกับ อ่า คล้ายๆชั้นสองเลยนั่นเองนะฮะ ลักษณะนี้นะครับ ก็วางไปเลยฮะ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับผม ก็คือวางกระจกนะฮะ แล้วก็อย่าลืมที่จะปูพื้นข้างในด้วยนะครับ พอชั้นหนึ่งเสร็จนะครับผม เราก็กลับมาที่ชั้นสองฮะ แล้วก็ ปิดหลังคานะครับ ลืมไม่ได้เลยนะฮะ พอปิดหลังคาเสร็จเราก็อาจจะเติม อ่า เป็นอันนี้นะฮะ แผ่นหินนะครับ อันนี้วางไปอย่างนี้ให้มันดูแบบ มีอะไรนิดนึง ไม่ใช่แบบเป็น <laughs> สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะ เราก็จะใช้เป็นกระจกนะครับ วางไว้เผื่อมาเดินแล้วตกมาข้างล่างอะไรเงี้ย โอเคนะฮะ ตอนนี้บ้านเราก็จะเสร็จแล้วนะฮะ แต่ว่าเราอาจจะเติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะ รอบๆบ้านอย่างนี้ ก็ หยิบ stone brick ขึ้นมา แล้วก็ วางไปนะฮะ ตรงนี้หน้าบ้าน แล้วก็ใช้บล็อกอันนี้ฮะ วางตามมุมตามขอบต่างๆนะครับ อ่า ที่เหลือแค่วางแผ่นหินนะครับ รอบๆบ้านก็เป็นอันเสร็จฮะ ครับผมก็จบไปหนึ่งคลิปหนึ่งหลังนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะฮะมีอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ตลอดทุกเรื่องเลยนะฮะก็ อย่างคลิปที่แล้วนี่ใช่ไหมผมก็สร้างผิดก็มีคนเข้ามาเตือนนะครับผมโอเคขอบคุณมากๆนะฮะ คลิปนี้คงต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
We are not afraid to fight. We are not afraid to make a stand. We'll make a stand.